ที่พูดนี่ เราพูดถึงคุณงามความดีที่เรา สร้างในการตั้งปณิธาน จะให้เราทำชั่วเราไม่ทำ เพราะเราตั้งปณิธานมาแล้ว ตั้งแต่หลายภพหลายชาติในการสร้างคุณงามความดีแบบสุดโต่งเนี่ยถ้าจะให้เราทำชั่วก็ให้เราตายซะ มันตั้งปณิธานมาแล้วแห่งความสำเร็จในการก่อภพก่อชาติมาและจะให้เราทำชั่วเหมือนหมู่เราไม่ทำ นี่บรรพชามาไม่ต้องพูดถึง จะให้เรานี่ผิดธรรมผิดวินัย แล้วไปทำอะไรที่ประมาทจาบจ้วงหลักธรรมหลักวินัยหรือประมาทพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่โอ้ยหลวงปู่ตายช้า หลวงปู่บวชมาด้วยความเคารพ หลวงปู่ไม่ได้บวชมาเพื่อต้องการมียศถาบรรดาศักดิ์ความสรรเสริญเดินยอใดๆ หลวงปู่อยู่มีความสุขแล้ว สุขที่ได้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นบุตรที่ดีเป็นลูกที่ดีของพระพุทธเจ้า สุขที่เราอ่อนน้อมถ่อมตนในธรรมในวินัย สุขที่เราสละเป็นสละตายกับผู้ เป็นพุทธบิดาคือพระพุทธเจ้า ระดับไหนเอ้าเราพิจารณาดูที่นี่คือการตั้งปณิธาน